วัสดีครับละโอ้ยมื้อนี้คือค่อยๆคืบคลานว่าแม่นตั้งแต่อัน งูเหลือมกินไก่เถอะลูก
เน็ตพี่ขา
โอ้สวัสดีครับละโอละโอ ทำไมป๊าป๊าไม่มาสักทีละโอโอ้ก็รอนานเกินไปแล้วละโอ โอ้ยคนสวยเอิ้นนะเพิ่นคนสวยเอิ้นแล้วโอ้ย โอ้ยเนาะ มาแซ่มือเดียวก็จะสิจมไหลเองพูดน่ะพูดน่ะทั้งเฮ็ดจังไดจังไดโอ้ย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 จักเฮ็ดจังไดจังไดโอ้ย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  อ้าวแม่นได้เพื่อนมารับป๊าป๊าล่ะลูกสวัสดีครับลูกโอ้ยว่าแม่นงูเหลือมกินคนแถวบาดนี่ แล้วแม่น <laughs> โอ้สวัสดีครับละแม่ละโอทำไมสวัสดีครับบ่อยจังเลยละโอละโอล่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยนะจะมันละคาก
หาไม่จนนอนหลับ
เลย โอ้ก็รอป้ากับแม่จนหลับไปเลยละโอโอ้ไปไหนมาก็ไม่รู้เลยอันเอามาอ้างเขาอีกแล้วเอามาอ้างเขาอีกแล้ว
ตีห้าอุ้ย
อืม อืม
5
น่ะน่ะ
เย็น45
แม่ไปแล้วแม่
ครับ
สวัสดีค่ะเอ้ยจะเป็นพักกันหักแม่นะเอ้ยอย่าปล่อยเด้อหมอนนั่นเด้อ อย่าปล่อยเด้อหมอนนั่นนะอย่ามาไก่ตังหน้าว่าตังมมากับตังอยากอยู่กับแม่สองคนเว้ย <laughs> เอออยู่กับแม่สองคนมาเลยอ่ะกระโดดจิกระโดดจิกระโดดรับแม่ทำไง
โอ้หนูกระโดดอะไรเมื่อกี้หนู
กระโดดนะโอ้กระโดดจิโอ้ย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 จับแม่ก็ไม่ได้โอ้ยจะเป็นห่วงเนี่ยห่วงโตแล้ววันนี้โอ้ยไงพุงให้ FC ดูหน่อยดิ ไงพุงให้ดูหน่อยเป็นยังไงพุงนี่มันขาวเปล่าโอ้ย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  อีอ้วนเอ้ยอ้วนเอ้ยอย่ามาตีตังแนวนี่นะตังชิโมโหเลยนะ ไอ้ตังอย่ามาหาบ้าบ้าเว้ยโอ้มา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 นี่มา มามาจะมันเสียงดังเว้ยมันเสียงดังเว้ยผู้สาวนี่ผู้สาวจังเลยก็เสียงดังเลยวะไม่ก็โวยวายเลยวะไม่ก็โวยวายเองเลยวะ โวยวายกลับบ้านช้าแล้วโวยวายโอ้ย แม่นนะทาแล้วทาอีกจนราคาชาเบิดแล้วเว้ยโอ้ยังนั่นนี่ก็ได้ เด็กหน่อยใหญ่นี่เอ้ยทำไมมันเหมือนหน้าหนาวจังเลยเนาะ มันลมวอยวอย
แดดมาเลยนะ
บ่ฝนบ่
มันไม่ลงนะ
โอ้ยมันไปเหอะ
หนาว
เอานอนหนุนหมอนนะผู้หนึ่ง นอนหนุนหมอนนะผู้หนึ่ง
เชียงรายมันตก
แม่เนี่ยไม่ไปเอาของกับแม่ไปถือของช่วยแม่หน่อยก็ไม่ได้มัวแต่คาบกับหมอนนะเว้ย
ฟัน
ให้ โอ้คาบบอนเหมือนกันเลย
ไม่มีอะไร
ขั้นแขว อะไร
ทำไมซื้ออันนี้มามันแปลงไม่ดีอ่ะ
อืม หู
จะเปลี่ยนอะไรที่ป้อนอีกนี่นะ
โอ้ยทุกคนทุกคนดูพี่ตังมันผอมลงนะทุกคนเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักดูกันนะ มันก็ผอมๆลงว่ะผอมจริงๆนะเนี่ยโอ้ยมันช่วยได้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ยมันผอมลงจริงๆนะ เออ มันกินแล้วมันอิ่มมั้งเนี่ย รอดูนะ เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักพี่ตังนะเมื่อก่อนพี่ตังเท่าไหร่นะพี่ตัง28 กิโลนะครับเมื่อก่อน เดี๋ยวเราจะมารอชั่งน้ำหนัก ลองชั่งน้ำหนักดูกัน สงสาร อ้วนเกินก็สงสาร โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ